ถ้าพูดถึงเรื่องพญานาคแล้วนั้น คนไทยไม่ว่าจะยุคสมัยไหน ก็มักจะคุ้นเคยกันดีกับเรื่องเล่าตำนานต่างๆโดยหลักๆแล้ว ถ้าพูดถึงเรื่องราวตำนานของพญานาค ก็มักจะคุ้นเคยกันดี กับตำนานปู่ศรีสุทโธแห่งคำชะโนด ยังมีตำนานเกี่ยวข้องกับพญานาค ที่เป็นที่เคารพนับถือบูชาของชาวอำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ และมีผู้ที่ศรัทธาในพญานาคได้แวะเวียนมากราบไหว้สักการะบูชาอยู่ไม่ขาด นั่นคือปู่อือลือนาคราช ตามตำนานปู่อือลือที่เกี่ยวข้องกับบึงโขงหลงนั้น เชื่อว่าเกิดจากการล่มเมืองของพญานาค ซึ่งเกิดจากความรักที่ไม่สมหวังระหว่างพญานาคกับมนุษย์ ทำให้เมืองที่เจริญรุ่งเรืองล่มสลายลง บริเวณบึงโขงหลงแห่งนี้ เดิมเป็นที่ตั้งของเมืองที่ชื่อว่ารัฐพานคร มีพระอือลือราชาเป็นผู้ครองนคร มเหสีชื่อนางแก้วกัลยา มีพระธิดาชื่อพระนางเขียวคำ ต่อมาได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าสามพันตา และมีพระโอรสชื่อเจ้าชายฟ้ารุ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดและมีรูปร่างงดงามอีกด้วย ด้วยคุณสมบัติเพียบพร้อมของเจ้าชายฟ้ารุ่งเป็นที่เลื่องลือไปจนถึงเมืองบาดาล ทำให้เจ้าหญิงนาคลินธานีธิดาของพญานาคได้แปลงกายเป็นมนุษย์ขึ้นมาเพื่อยนโฉมเจ้าชายฟ้ารุ่ง และทั้งสองก็ต่างเกิดถูกตาต้องใจกันและกัน และนำมาซึ่งการอภิเษกสมรส ระหว่างเจ้าชายฟ้ารุ่งกับเจ้าหญิงนาคลินธานี การอภิเษกสมรสจัดกันอย่างใหญ่โตมโหฬาร โดยมีการจัดงานรื่นเริงอยู่7 วัน 7 คืน พญานาคราชได้มีการมอบของมีค่าประจำตระกูลของพญานาค ให้แก่พระเจ้าอือลือ เพื่อเป็นการสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างพญานาคกับพระเจ้าอือลือราชา เจ้าชายฟ้ารุ่งกับธิดานาคลินธานี ทั้งคู่คลองรักกันมาเป็นเวลา3 ปี ก็ไม่สามารถที่จะมีทายาทผู้สืบสกุลได้ เพราะธาตุของมนุษย์กับพญานาคนั้นไม่สามารถเข้ากันได้ จึงทำให้เกิดความโศกเศร้าเสียใจกับทั้งสอง ต่อมาเจ้าหญิงนาคลินธานีได้เกิดล้มป่วยลง ทำให้ฤทธิ์มนตราเสื่อมคลาย ร่างกายของนางที่เป็นมนุษย์ได้กลับกลายเป็นนาคตามเดิม และนางสนมได้เกิดบังเอิญมาพบเห็นเข้า ข่าวนี้จึงได้แผ่สะพัดออกไปทั่วกรุงลัดพานคร จึงสร้างความไม่พอใจให้กับพระเจ้าอือลือราชาเป็นอย่างมาก ท่านจึงได้ขับไล่นางนาคลินธานีกลับสู่เมืองบาดาลดังเดิม โดยได้แจ้งให้พญานาคราชมารับตัวกลับ ก่อนกลับ พญานาคราชได้ขอเครื่องราชประจำตระกูลคืน แต่พระเจ้าอือลือราชาก็ไม่สามารถคืนให้ได้ เนื่องจากได้นำไปแปรสภาพปะปนกับสมบัติอย่างอื่นเสียแล้ว ทำให้พญานาคราชเกิดความโมโหเป็นอย่างมาก และประกาศว่าจะทำลายเมืองรัฐพานคร หลังจากพญานาคราชกลับไปแล้ว ในตอนกลางดึกของคืนนั้น พญานาคราชได้ยกไพร่พลมาถล่มเมืองรัฐพานคร ด้วยฤทธิ์ของพญานาคจึงไม่มีใครรอดเหลือจากการถล่มเมืองในครั้งนี้ได้ เมืองรัฐพานครทั้งเมืองได้ถล่มล่มจมลงสู่บาดาล จนกลายมาเป็นบึงหลงคอง และได้มีการเรียกเพี้ยนกลายมาเป็นบึงของหลงและบึงโขงหลงในปัจจุบัน เมืองรัฐพานคร ได้ล่มสลายลงและถูกปกคลุมไปด้วยน้ำ เหลือไว้เพียงเกาะสามเกาะซึ่งเป็นที่ตั้งของวัด ได้แก่วัดดอนแก้ว วัดดอนโพ วัดดอนสวรรค์ เมื่อธิดานาคลินธานีทราบข่าวการล่มสลายของเมืองรัฐพานคร ด้วยความรักที่มีต่อเจ้าชายฟ้ารุ่ง นางจึงได้หนีออกจากเมืองบาดาลเพื่อตามหาร่างของเจ้าชายฟ้ารุ่งไปจนถึงแม่น้ำสงคราม แต่ค้นหาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ นางจึงได้กลับเมืองบาดาลไปในที่สุด เชื่อกันว่าในการค้นหาครั้งนั้น ทำให้เกิดทางน้ำยาวชื่อห้วยน้ำเมา ส่วนพญาอือลือราชา ไม่ได้สิ้นพระชนไปในเหตุการณ์ครั้งนี้ แต่ถูกพญานาคราชจับตัวไว้ พร้อมกับสาปให้พญาอือลือราชากลายเป็นนาคเฝ้าอยู่ที่บึงโขงหลงจนชั่วนิรันดร์ ปัจจุบัน ศาลปู่อือลือนาคราช ตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลบึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ ส่วนถ้ำนาคาที่วัดถ้ำชัยมงคลแห่งภูลังกานั้นเพิ่งถูกค้นพบไปเมื่อไม่นานมานี้ จึงไม่เป็นที่แน่ชัดว่าจะมีความเกี่ยวข้องกันหรือไม่ ก็จบไปแล้วนะครับกับตำนานปู่อือลือนาคราช หวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชัน ก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ